Aduh.
ในปัจจุบันนั้นปัญหาอาชญากรรมและเหตุรุนแรงที่มีการใช้อาวุธปืนในประเทศไทย เป็นหนึ่งในปัญหาที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง และมีแนวโน้มทวีความรุนแรงมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเหตุทำร้ายร่างกาย การปล้น ทะเลาะวิวาท ยิงปืนขึ้นฟ้า หรือแม้แต่เหตุกราดยิงในสถานที่สาธารณะ ซึ่งส่งผลกระทบโดยตรงต่อความมั่นคงของรัฐ และความปลอดภัยของประชาชนทั่วไป โดยจากข้อมูลขององค์กร Small Arms Survey ได้พบว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่มีจำนวนอาวุธปืนในมือภาคประชาชน อยู่ในระดับสูงที่สุดประเทศหนึ่งในภูมิภาคอาเซียน สะท้อนถึงความจำเป็นที่รัฐต้องมีมาตรการควบคุมการมี และใช้อาวุธปืนผ่านกฎหมายอย่างเข้มงวด
ด้วยเหตุนี้ การนำพระราชบัญญัติอาวุธปืน เครื่องกระสุนปืน วัตถุระเบิด ดอกไม้เพลิง และสิ่งเทียมอาวุธ ที่ตราขึ้นในปีพุทธศักราช 2490 ก็เพื่อทำความเข้าใจวัตถุประสงค์ของกฎหมาย เกี่ยวกับลักษณะความผิด บทลงโทษ ปัญหาในทางปฏิบัติ และผลกระทบต่อสังคม
กฎหมายนี้ถือเป็นกฎหมายพิเศษที่มีวัตถุประสงค์ในการควบคุมการมีและใช้อาวุธปืนในประเทศไทย โดยเน้นให้การครอบครอง การพกพา การซื้อขาย การนำเข้าส่งออก และการประกอบนั้นต้องได้รับอนุญาตจากรัฐ วัตถุประสงค์ของพระราชบัญญัตินี้ เพื่อควบคุมการมีและใช้อาวุธปืนของประชาชน รัฐต้องการให้การครอบครองอาวุธปืนอยู่ในระบบ มีการอนุญาต ตรวจสอบ และติดตามได้ เพื่อไม่ให้ผู้ที่ไม่เหมาะสม เช่น มีประวัติอาชญากรรม หรืออาจเป็นภัยต่อสังคม สามารถถือครองได้ง่าย เพื่อป้องกันอาชญากรรม และรักษาความสงบเรียบร้อย การจำกัดผู้ครอบครองปืน ช่วยลดความเสี่ยงการนำอาวุธปืนไปใช้ก่ออันตราย ทั้งอาชญากรรม การวิวาท หรือเหตุความรุนแรงในพื้นที่สาธารณะ เพื่อควบคุมการซื้อขาย ผลิต นำเข้าและส่งออก รัฐต้องการควบคุมระบบการไหลเวียนของอาวุธปืนให้ถูกต้องตามกฎหมาย ป้องกันการลักลอบนำเข้า นำไปขายในตลาดมืด หรือผลิตอย่างไม่ได้มาตรฐาน เพื่อกำหนดมาตรฐานและความปลอดภัยเกี่ยวกับอาวุธปืน กฎหมายช่วยกำหนดข้อปฏิบัติ เช่น การเก็บรักษาปืน การขอใบอนุญาต การพกพาในที่สาธารณะ เพื่อให้การใช้และเก็บปืนเกิดความปลอดภัยต่อผู้ใช้และสังคม เพื่อกำหนดความรับผิดชอบและบทลงโทษ กฎหมายนี้ตั้งขึ้นเพื่อให้มีข้อกำหนดชัดเจนว่า การกระทำใดเกี่ยวกับอาวุธปืนที่เป็นความผิด และกำหนดโทษเพื่อใช้บังคับอย่างมีประสิทธิภาพ สถิติและข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับพระราชบัญญัติอาวุธปืน พ.ศ. 2490 จากรายงาน Small Arms Survey ไทยมีอาวุธปืนในครอบครองพลเรือนมากกว่า 6 ล้านกระบอก ไทยติดอันดับท็อปของอาเซียนในด้านอัตราครอบครองปืน ปืนส่วนหนึ่งเป็นปืนไม่มีทะเบียน หรือปืนเถื่อนที่มาจากตลาดมืด คดีที่เกี่ยวกับปืนในชั้นศาลส่วนใหญ่เป็นเรื่องพกพาโดยไม่มีเหตุอันควร และครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต ข่าวเหตุกราดยิงหรือใช้อาวุธในที่สาธารณะมีให้เห็นต่อเนื่อง เช่นกรณีห้างดัง หรือพื้นที่จังหวัดชายแดนใต้ จำแนกเป็นตัวเลขได้ดังนี้ 1. จำนวนอาวุธปืนในครอบครองประชาชนประมาณ 10 ล้านกระบอก ปืนจดทะเบียน 6 ล้านกระบอก ปืนไม่จดทะเบียนหรือปืนเถื่อน 4 ล้านกระบอก 2. อัตราการครอบครองปืน ประมาณ 15 กระบอกต่อประชากร 100 คน ถือว่าสูงที่สุดในอาเซียน และอยู่ในอันดับต้นๆของโลก 3. คดีเกี่ยวกับอาวุธปืน คดีเกี่ยวกับปืนปีละประมาณ 30,000 ครั้ง ส่วนใหญ่เกิดจากปืนไม่จดทะเบียน 4. ผู้เสียชีวิตจากอาวุธปืน เฉลี่ยประมาณ 4-5 คนต่อประชากร 100,000 คน 5. ประเด็นสำคัญเกี่ยวกับกฎหมาย พรบ 2490 ควบคุมการมีพกพาอาวุธปืนอย่างเข้มงวด ต้องขออนุญาต จดทะเบียน ปัญหาหลักคือปืนเถื่อน ปืนดัดแปลง สิ่งเทียมอาวุธ และการซื้อขายออนไลน์ ทำให้การบังคับใช้กฎหมายไม่ครอบคลุมทั้งหมด
อาวุธปืน สำนักข่าวต่างประเทศก็รายงานเบื้องต้นนำเสนอไปเมื่อวาน คนไทยมีงานวิจัยเนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับ100 คนมีปืน 15 คน
ใช่ค่ะ
นี่เฉพาะปืนถูกกฎหมายนะ
คือทางการสำรวจอาวุธขนาดเล็กของสวิตเซอร์แลนด์หรือ SAS นะคะเขาทำตัวเลขออกมาค่ะ บอกว่าข้อมูลปี 2560 ก็คือ 5 ปีที่แล้ว ประชาชนคนไทยครอบครองปืน 10.3 ล้านคน หรือคิดเป็นตัวเลขง่าย ๆ ว่าคนทุกๆ100คนคนไทยเนี่ยค่ะ มีปืน 15 คน
อ๋อแปลว่ามีทั้งถูกกฎหมายผิดกฎหมาย
ใช่ค่ะ แต่ว่าถ้าในจำนวนนี้ถ้าจะนับว่าที่ถูกกฎหมายเนี่ยจะมี 6.2 ล้านคน หมายความว่า 4 ล้านคนไม่ถูกกฎหมายนี่ถ้าแบ่งตัวเลขออกมาจะเป็นอย่างนี้
ลักษณะความผิดทางอาญาที่เกี่ยวข้อง สามารถแบ่งสรุปเป็น 5 ลักษณะดังนี้ 1. ครอบครองอาวุธปืนโดยไม่มีใบอนุญาต มีโทษจำคุกและปรับ
นี่
2. พกพาอาวุธปืนในที่สาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร ผิดแม้ปืนมีทะเบียนถูกต้อง
เหตุการณ์ต่อไปพระพกปืน
ขนาดพระนะ
พระพกปืน
โอ้โห
ไม่พอฮะประชาชนเห็นพระพกปืนที่ไหนกลางห้าง คุณพระเลยฮะถึงขั้นอุทานพระจะพกปืนมาในห้างทำไมไปดูวินาทีนั้นครับ
พี่นะเอาพระอะไรพกปืนด้วยตายดิอย่างนี้
เดี๋ยวถ่ายรูปเลยนะ
โอ้ยตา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 ยเอา
เดี๋ยวไปแล้วปืนจริงปืนปลอมหรือยังไงอะไรอธิบายดิ
3. ยิงปืนในที่สาธารณะโดยไม่มีเหตุสมควร สร้างความตกใจและเกิดอันตราย
ชาวบ้านหวาดผวาเลยนะคะ อยู่ๆกลุ่มวัยรุ่นเอาปืนหลากชนิดมารัวยิงกันแบบไร้ทิศทางแบบนี้ค่ะ
โอ้ยตัวตึงมองไงไม่เห็นเลย
4. ซื้อขาย นำเข้า ส่งออกปืนโดยไม่ได้รับอนุญาต เกี่ยวข้องกับตลาดมืดและอาชญากรรมข้ามชาติ
ของตำรวจกองกำกับการ2กองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือไซเบอร์นั่นแหละ ไปจับกุมนายพลากรอายุ 33 ปี สืบเนื่องมาจากว่าตำรวจพบว่าผู้ต้องหาเนี่ย นะครับได้ลักลอบขายปืนผ่านทาง Facebook ทางตำรวจก็เลยได้ติดต่อเพื่อล่อซื้อในราคา 5,000 ไม่ใช่ 55,000 บาท
5. ผลิต ประกอบ ดัดแปลงอาวุธปืน เช่น ปืนไทยประดิษฐ์
ตำรวจสืบสวนนครบาลค่ะไปจับผู้ชาย2คนค่ะคุณผู้ชมคือเขาเป็นช่างซ่อมอยู่ในอู่ซ่อมรถทีนี้ใช้ความรู้ตรงนี้แหละค่ะมาประดิษฐ์ปืนไทยประดิษฐ์ขายในโลกออนไลน์แล้วขายไปแล้วเนี่ยนะคะ20กระบอกด้วยกันค่ะ
5. โทษทางอาญาที่เกี่ยวข้อง โทษตามกฎหมายมีทั้งจำคุก ปรับ หรือทั้งจำทั้งปรับ ตัวอย่างเช่น มีปืนโดยไม่มีใบอนุญาต จำคุกไม่เกิน 10 ปี ปรับไม่เกิน 20,000 บาท พกพาในเมืองโดยไม่มีเหตุอันควร จำคุกไม่เกิน 5 ปี หรือปรับไม่เกิน 10,000 บาท ผลิต ค้าโดยไม่ได้รับอนุญาต จำคุกสูงสุด 10-20 ปีตามกรณี อย่างไรก็ตาม ในทางปฏิบัติเมื่อเกิดคดีความเกี่ยวกับอาวุธปืน ศาลไม่ได้พิจารณาเพียงว่ามีปืนหรือไม่เท่านั้น แต่ยังพิจารณาถึงลักษณะของอาวุธปืนและพฤติการแห่งคดีประกอบด้วย ซึ่งสามารถแบ่งประเภทของคดีอาวุธปืนได้เป็น2กลุ่มใหญ่ ได้แก่ ปืนไม่มีทะเบียน และปืนมีทะเบียน โดยทั้งสองกรณีมีแนวทางการกำหนดโทษแตกต่างกันอย่างมีนัยสำคัญ
ประการแรกคือกรณีอาวุธปืนไม่มีทะเบียน หรือที่เรียกกันทั่วไปว่าปืนเถื่อน หมายถึงอาวุธปืนที่ไม่ได้รับอนุญาตจากทางราชการ ไม่มีการขึ้นทะเบียน และไม่สามารถตรวจสอบแหล่งที่มาหรือเจ้าของที่แท้จริงได้ ปืนประเภทนี้ศาลถือว่าเป็นภัยต่อสังคมในระดับสูง เนื่องจากหากมีการนำไปใช้ก่อเหตุอาชญากรรม เจ้าหน้าที่จะประสบความยากลำบากในการติดตามตัวผู้กระทำผิด อีกทั้งปืนเถื่อนมักเกี่ยวข้องกับตลาดมืด และเครือข่ายอาชญากรรมโดยตรง ด้วยเหตุนี้ศาลจึงมีแนวโน้มมองว่าการครอบครองปืนเถื่อนเป็นความผิดร้ายแรง แม้เพียงเก็บไว้ภายในบ้าน โดยยังไม่ได้พกพาออกไปใช้ก็ตาม โดยทั่วไปศาลมักพิพากษาไม่รอการลงโทษ และให้จำคุกจริง เพื่อเป็นการป้องปรามมิให้เกิดการแพร่หลายของอาวุธนอกระบบ อย่างไรก็ตาม หากอาวุธดังกล่าวมีสภาพไม่พร้อมใช้งาน เช่น ชำรุด ไม่มีลูกกระสุน หรือมีอานุภาพต่ำ ศาลอาจใช้ดุลพินิจรอการลงโทษ โดยเฉพาะในกรณีที่จำเลยให้การรับสารภาพ และไม่เคยกระทำผิดมาก่อน ประการที่ 2 คือกรณีอาวุธปืนมีทะเบียน ซึ่งเป็นปืนที่ได้รับอนุญาตอย่างถูกต้องตามกฎหมาย และสามารถตรวจสอบเจ้าของได้ แม้ปืนประเภทนี้จะมีความชอบด้วยกฎหมายในการครอบครอง แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าผู้ครอบครองสามารถพกพาหรือใช้งานได้โดยเสรี หากเจ้าของเพียงเก็บรักษาไว้ภายในเคหสถาน โดยไม่ได้นำออกนอกบ้าน ย่อมไม่ถือเป็นความผิด เนื่องจากเป็นสิทธิที่ได้รับอนุญาตตามกฎหมาย แต่หากมีการพกพาออกไปในที่สาธารณะ โดยไม่มีเหตุอันควร แม้ไม่ได้ใช้ก่อเหตุใด ๆ ก็ยังถือเป็นความผิด เพราะกฎหมายมุ่งป้องกันความเสี่ยงต่อความปลอดภัยของสาธารณชน การนำอาวุธออกไปในพื้นที่สาธารณะ ย่อมเพิ่มโอกาสเกิดเหตุรุนแรง หรือการใช้อาวุธในอารมณ์ชั่ววูบได้ ในกรณีเช่นนี้ศาลมักพิจารณาถึงพฤติการเป็นสำคัญ หากไม่มีเจตนาก่อเหตุร้ายแรง ก็อาจรอการลงโทษ แต่ถ้ามีพฤติการข่มขู่ ทะเลาะวิวาท หรือพกพาอย่างเปิดเผยจนสร้างความหวาดกลัวแก่ผู้อื่นศาลอาจไม่รอการลงโทษ และกำหนดโทษหนักขึ้น นอกจากนี้ยังมีกรณีที่เรียกว่า ปืนผิดมือ กล่าวคือ อาวุธปืนมีทะเบียนถูกต้อง แต่ผู้ใช้ไม่ใช่เจ้าของตามใบอนุญาต เช่น การนำปืนของบิดามารดา หรือญาติพี่น้องไปใช้ แม้จะเป็นบุคคลใกล้ชิดกันก็ตาม กฎหมายถือว่าผู้ที่ไม่มีชื่อในทะเบียนไม่มีสิทธิครอบครองหรือพกพา การกระทำดังกล่าวจึงเป็นความผิดเช่นกัน อรรถที่ดีศาลมักพิจารณาว่าความร้ายแรงน้อยกว่าปืนเถื่อน โดยเฉพาะหากเพียงครอบครองภายในบ้าน และไม่มีพฤติการอันตราย ก็อาจให้รอการลงโทษได้ แต่หากพกพาออกไปในที่สาธารณะ หรือใช้ก่อเหตุก็อาจได้รับโทษหนักขึ้นตามลำดับ จากการพิจารณาทั้งหมดจะเห็นได้ว่า แนวทางการกำหนดโทษของศาลมิได้ยึดติดเพียงสถานะว่าอาวุธปืนถูกกฎหมายหรือไม่เท่านั้น แต่ให้ความสำคัญต่อระดับความเสี่ยงต่อสังคม และความสามารถในการตรวจสอบตัวผู้กระทำผิดเป็นหลัก ปืนเถื่อนจึงถูกมองว่ามีความร้ายแรงที่สุด รองลงมาคือการพกพาปืนในที่สาธารณะ และเบาที่สุดคือการครอบครองปืนที่มีทะเบียนภายในเคหสถาน หลักการดังกล่าว สะท้อนให้เห็นถึงเจตนารมณ์ของกฎหมาย ที่มุ่งรักษาความสงบเรียบร้อย และความปลอดภัยของประชาชน มากกว่าการจำกัดสิทธิของบุคคลโดยไม่จำเป็น ประเด็นปัญหาและข้อถกเถียง มีประเด็นที่น่าสนใจได้แก่ 1. แม้ประเทศไทยจะมีระบบอนุญาตอาวุธปืนค่อนข้างเข้มงวด แต่ในทางปฏิบัติ พบว่าปืนจำนวนมากไม่ได้อยู่ในระบบรัฐ เช่น ปืนไทยประดิษฐ์ ปืนหลุดจากหน่วยงาน ปืนลักลอบนำเข้า ปืนที่ดัดแปลงจากบีบีกันให้ยิงจริงได้ ปัญหานี้เชื่อมโยงกับตลาดมืดหรือ Black Market ในหลายระดับ ตั้งแต่การขายออนไลน์ ไปจนถึงเครือข่ายข้ามชาติ รวมถึงการประกอบในประเทศโดยช่างเครื่อง เนื่องจากความต้องการปืนในตลาดมีสูง ซึ่งตอบไม่ได้ว่าเกิดจากความรู้สึกไม่มั่นคงของประชาชน หรือจากวัฒนธรรมการใช้ปืนบางพื้นที่ สิ่งนี้สะท้อนว่าตัวบทกฎหมายเข้ม แต่การบังคับใช้อ่อน 2. การตีความคำว่าเหตุอันควรกว้างเกินไป ในมาตราที่เกี่ยวกับการพกพาอาวุธปืนในที่สาธารณะ มักมีคำว่า โดยไม่มีเหตุอันควร ซึ่งเป็นคำที่เปิดกว้างมาก ทำให้เกิดปัญหา เช่น เจ้าหน้าที่มีดุลพินิจสูง มาตรฐานไม่เท่ากันในแต่ละพื้นที่ ประชาชนไม่รู้ว่ากรณีใดถือว่ามีเหตุอันควร เช่น บางคนอ้างว่าพกปืนไว้ป้องกันตัว แต่รัฐกลับมองว่ายังไม่ใช่เหตุอันควร คำว่าเหตุอันควรจึงกลายเป็นพื้นที่สีเทาในทางนโยบายกฎหมาย หรือ legal gray area ที่เปิดช่องให้เกิดทั้งการเลือกปฏิบัติ การเอื้อประโยชน์ ความไม่แน่นอนทางกฎหมาย 3. การซื้อใบอนุญาตทำได้ง่ายในบางกลุ่ม แม้กฎหมายกำหนดหลักเกณฑ์ชัดว่า ผู้ขอใบอนุญาตต้องมีเหตุจำเป็น คุณสมบัติครบ ประวัติไม่มีความเสี่ยง มีทรัพย์สินหรือสภาพฐานะเหมาะสม แต่ในทางปฏิบัติพบว่าการได้ใบป.3 หรือป.4 ง่ายขึ้นมากในบางกลุ่ม เช่น ผู้มีฐานะดี ข้าราชการ ผู้มีเส้นสายทางการเมือง ผู้มีสัมพันธ์กับเจ้าหน้าที่รัฐ จึงเกิดข้อถกเถียงเรื่องความไม่เป็นธรรมของระบบอนุญาต ความเหลื่อมล้ำนี้ทำให้เกิดการรับรู้ว่าคนบางกลุ่มซื้อปืนเพื่อความสะดวก แต่คนทั่วไปแม้ต้องการป้องกันตนเองกลับทำไม่ได้ 4. ความไม่เสมอภาคในการเข้าถึงอาวุธปืน เชื่อมโยงกับข้อ 3 แต่เปิดกว้างกว่า เพราะตั้งคำถามว่า ใครควรมีสิทธิ์ครอบครองอาวุธ ตัวอย่างในไทย ประชาชนทั่วไป ยากหรือไม่อนุญาต ผู้มีเงินหรือเส้นสายมีได้ง่าย ตำรวจ ทหาร มีโดยระบบ ผู้มีอำนาจรัฐมีเพิ่มจากสวัสดิการหน่วยงาน ทำให้เกิดความเหลื่อมล้ำ 3 ระดับ ความเหลื่อมล้ำเชิงกฎหมาย ความเหลื่อมล้ำเชิงฐานะ ความเหลื่อมล้ำเชิงอำนาจ ซึ่งนำไปสู่คำถามเชิงสิทธิมนุษยชนว่า สิทธิในการป้องกันชีวิตควรถูกจำกัดด้วยฐานะหรือไม่ 5. เจ้าหน้าที่รัฐบางส่วนมีส่วนเกี่ยวข้องกับปืนหลุด อีกประเด็นอ่อนไหวในสังคมคือ ปืนที่ควรอยู่ในระบบรัฐ แต่หลุดไปอยู่ในตลาดมืด เช่น ปืนของตำรวจหรือทหารสูญหาย ปืนสวัสดิการถูกนำไปขายต่อ ปืนของหน่วยงานถูกเปลี่ยนมือ ปืนที่ยึดเป็นของกลางแล้วหาย ซึ่งมีผลกระทบหนัก เพราะปืนกลุ่มนี้เป็นปืนคุณภาพดี ราคาสูง และสามารถใช้ก่ออาชญากรรมได้มีประสิทธิภาพ จึงทำให้เกิดข้อสงสัยต่อความโปร่งใสของระบบควบคุมอาวุธรัฐ ความรับผิดชอบเชิงวินัย การทุจริตเชิงโครงสร้าง 6. ข้อถกเถียงเกี่ยวกับสิทธิการป้องกันตัวของพลเมือง เป็นประเด็นใหญ่ในหลายประเทศ เช่น สหรัฐ อังกฤษ ญี่ปุ่น ไทยก็มีรูปแบบของตัวเอง ฝั่งที่สนับสนุนให้ประชาชนเข้าถึงปืน ยกเหตุผลว่าสิทธิในการป้องกันชีวิตและร่างกาย ตำรวจมาถึงช้าในหลายพื้นที่ ผู้ร้ายมีปืนอยู่แล้ว การข่มขู่ ปล้น หรือคุกคามในบางชุมชน ส่วนฝั่งที่คัดค้านยกเหตุผลว่า ปืนเพิ่มความเสี่ยงมากกว่าเพิ่มความปลอดภัยนำไปสู่ความผิดพลาด เช่น ยิงผิดตัว ใช้อารมณ์ชั่ววูบ ยกระดับความรุนแรงของเหตุทะเลาะวิวาท เพิ่มการเสียชีวิตในครอบครัว จึงเป็นประเด็นที่ต้องชั่งระหว่าง จะปกป้องสิทธิของคนหนึ่งคน หรือปกป้องสังคมทั้งสังคม ประเด็นเหล่านี้ทำให้เกิดคำถามว่า ปัญหาอยู่ที่ตัวบทกฎหมาย หรือการบังคับใช้กฎหมาย สรุป เมื่อพิจารณาการมีและใช้อาวุธปืนในสังคมไทย จะเห็นว่าแม้ประเทศไทยจะมีกฎหมายควบคุมอาวุธปืนที่เข้มงวดมายาวนาน แต่ปัญหาการแพร่ระบาดของปืนเถื่อน อาชญากรรม และเหตุรุนแรงยังคงเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง สะท้อนให้เห็นว่าปัญหาสำคัญไม่ได้อยู่ที่ตัวบทอย่างเดียว แต่คือการบังคับใช้กฎหมาย และสภาพสังคมโดยรวม ดังนั้น การแก้ไขปัญหาเรื่องอาวุธปืนจำเป็นต้องใช้มาตรการแบบบูรณาการ เช่น เพิ่มประสิทธิภาพการตรวจสอบ ปิดช่องทางตลาดมืด ปรับปรุงกระบวนการออกใบอนุญาต พัฒนาความรู้ด้านความปลอดภัยของประชาชน